คณะผู้บริหาร และหัวหน้าส่วนราชการ ตามกระทู้ถามของนายนรบ ทวยเจริญ รองประธานสภาเทศบาลเมืองเกาะสมุย ลงวันที่ 22 ธันวาคม 2552 เรื่องระบบค้นหาและเข้าถึงข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต เว็บไซต์เกาะสมุย city.go.th ว่าเนื่องจากเกาะสมุยเป็นเมืองท่องเที่ยว โดยมีเทศบาลเป็นองค์กรปกครองท้องถิ่นหลักในการดูแลด้านการท่องเที่ยว แต่เห็นว่ารูปแบบของเว็บไซต์ที่มีอยู่ณปัจจุบันไม่จูงใจให้เข้าไปดูและติดตาม ทั้งไม่เอื้อประโยชน์ต่อผู้เข้าชมเท่าที่ควร เพราะขาดการนำเสนอข้อมูลจำเป็นสำคัญสำคัญที่เป็นประโยชน์ต่อการท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไปนั้น โดยขอทราบเหตุและผล 7 หัวข้อนั้น ในการนี้กองวิชาการและแผนงาน ขอตอบกระทู้ถามเรื่องการจัดทำเว็บไซต์เทศบาลเมืองเกาะสมุย เทศบาลได้ดำเนินจัดจ้างบริษัทเอเชียนไลน์ ขออภัยค่ะ เทศบาลได้ดำเนินการจัดจ้างบริษัทเอเชียนออนไลน์จำกัดตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2552 จนถึงปัจจุบัน โดยได้กำหนดขอบเขตของการออกแบบ พร้อมปรับปรุงรักษาและปรับปรุงเว็บไซต์เทศบาลเมืองเกาะสมุยดังนี้ 1. ใช้ระบบการจัดการข้อมูลเพื่อให้เจ้าหน้าที่ สามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้โดยง่าย มีการออกแบบโดยใช้กราฟิกทั้งแบบ 2D และ 3D มีแอนิเมชันเพื่อเพิ่มความสนใจและมี database ที่สนับสนุนการทำเว็บไซต์ และมีพื้นที่เว็บไซต์ 40 กิกะไบต์ 2. ในส่วนของเนื้อหาจะแยกเป็นหมวดหมู่ ตามความเหมาะสม เช่น หน้าหลักจะต้องประกอบด้วยคณะผู้บริหารและนโยบาย สภาเทศบาลเมืองเกาะสมุย ส่วนราชการในสังกัดและโครงสร้าง ข้อมูลด้านการท่องเที่ยว ข่าวประชาสัมพันธ์ ภาพกิจกรรม กระดานสนทนา ข่าวประกาศสอบราคา ข่าวประกาศ e-auction หมายเลขโทรศัพท์ติดต่อเทศบาลเมืองเกาะสมุย จำนวนผู้เข้าดูเว็บไซต์ นโยบายการบริหารราชการของผู้บริหาร รายงานผลการปฏิบัติงานประจำปี วารสารประจำเดือน แผนพัฒนาเทศบาล รายงานการประชุมสภาเทศบาล 3. จัดให้มีระบบค้นหาภายในเว็บไซต์ เพื่อให้ผู้ใช้สามารถใส่คำสำคัญเพื่อทำการสืบค้นข้อมูลจากเว็บไซต์เทศบาลเมืองเกาะสมุยได้ 4. มีพื้นที่เพียงพอสำหรับภาพเคลื่อนไหววิดีโอได้ระดับความคมชัดที่เหมาะสมสำหรับอินเทอร์เน็ตและต้องเชื่อมต่อกับวิดีโอ บรอดคาสต์ 5. จัดทำแผนผังเว็บไซต์ sitemap เพื่อให้ผู้ใช้สามารถรู้หมวดหมู่ได้โดยง่าย 6. มีการบริการผ่านเว็บไซต์ เช่น เปิดช่องทางให้ผู้ใช้บริการแจ้งรับบริการแจ้งดูดสิ่งปฏิกูลผ่านอินเทอร์เน็ต หลังจากผู้ใช้กรอกแบบฟอร์มแล้วข้อมูลเหล่านั้นจะถูกส่งไปยังทุกส่วนราชการ พร้อมทั้งให้เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบของส่วนราชการนั้นๆสามารถเข้าไปแก้ไขและอัปเดตข้อมูลได้ 8. มีระบบจัดหมวดหมู่ภาพ photo gallery ในเว็บไซต์ 9. มีพื้นที่สำหรับจัดเก็บข้อมูลรูปภาพและวิดีโอไม่น้อยกว่า 10 กิกะไบต์ 10. เชื่อม Google Map โดยตัดขอบเขตให้เฉพาะในพื้นที่เกาะสมุยและให้มี GIS ในเว็บไซต์ 11. ให้มีพยากรณ์อากาศโดยตัดข้อมูลมาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือมาใส่ได้โดยทันที 12. ใช้อีเมลเป็นของเทศบาลเมืองเกาะสมุย 13. มีพื้นที่สำหรับประชาสัมพันธ์วารสารเทศบาลเมืองเกาะสมุย 14. มีการอบรมหรือแนะนำให้กับเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบทุกส่วนราชการ 15. มีเจ้าหน้าที่ดำเนินการและให้บริการประจำที่เทศบาลเมืองเกาะสมุยเพื่อสะดวกในการประสานงานและดำเนินการอัปเดตข้อมูลข่าวสารเป็นประจำทุกวัน 16. มีการลิงก์ให้กับส่วนราชการต่างๆสื่อหนังสือพิมพ์และสื่อโทรทัศน์ จากกระทู้ถามทั้ง7หัวข้อนั้นทางงานประชาสัมพันธ์กองวิชาการและแผนงานได้ประสานไปยังบริษัทเอเชียนออนไลน์จำกัดเป็นประจำทุกเดือนตั้งแต่เริ่มดำเนินการจ้างบริษัททำเว็บไซต์ซึ่งได้ประสานในเรื่องของการอัปเดตข้อมูลทุกส่วนตามขอบเขตโดยการประสานผ่านทางอีเมลทางโทรศัพท์และได้ทำหนังสือแจ้งการปรับปรุงเว็บไซต์ไปยังบริษัทถึง2ครั้ง ตามหนังสือที่สด52502.3/4063 ลงวันที่ 3 ธันวาคม 2552 และตามหนังสือที่สด52502.3/4266 ฉบับลงวันที่ 22 ธันวาคม 2552 จากการตรวจสอบพบว่าบริษัทได้ทำการปรับปรุงตามขอบเขตที่ทางเทศบาลเมืองเกาะสมุยได้กำหนด โดยทางบริษัทได้ชี้แจงว่าถ้าหากขาดหรืออยากให้เทศบาลเพิ่มเติมข้อมูลในส่วนใดจะรีบดำเนินการให้ ในส่วนของหัวข้อหน่วยงานภายในส่วนราชการประจำ เนื่องจากบางส่วนราชการมีการปรับปรุงโครงสร้างใหม่ และมีการโอนย้ายของบุคลากรภายในส่วนราชการ และอยู่ระหว่างการประสาน ซึ่งอยู่ระหว่างการประสานงาน เพื่อปรับปรุงโครงสร้างใหม่สำหรับระบบค้นหาและการเข้าถึงข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตแบบเชื่อมโยงเว็บลิงก์กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภูมิภาคอื่นๆในประเทศ ขณะนี้ได้ดำเนินการเชื่อมโยงเรียบร้อยแล้ว สำหรับเรื่องสายตรงนายกร้องทุกข์ร้องเรียน วิธีการนำเสนอเข้าถึงยาก ในเรื่องนี้ได้ประสานไปยังบริษัท ซึ่งทางบริษัทได้แจ้งวิธีการเข้าโพสต์ไว้แล้ว เมื่อมีความประสงค์จะโพสต์เข้าข้อความเมื่อมีความประสงค์จะโพสต์ข้อความต่างๆนั้น จะต้องทำการลงทะเบียนก่อนทุกครั้ง เนื่องจากอีเมลที่ใช้ในการลงทะเบียนจะต้องใช้งานได้จริง ซึ่งเมื่อสมัครเสร็จแล้ว จะต้องเข้าไป confirm ในอีเมลที่ใช้สมัคร เพื่อยืนยันการลงทะเบียน ทั้งนี้ทางบริษัทแจ้งว่าเพื่อป้องกันการโฆษณาอัตโนมัติจากเว็บไซต์อื่น ๆ และบุคคลที่ไม่ประสงค์ดี ดังนั้นเพื่อให้การออกแบบพร้อม การบำรุงรักษา และการปรับปรุงเว็บไซต์ของเทศบาลเมืองเกาะสมุยเป็นไปอย่างมีคุณภาพและมีประสิทธิภาพ เทศบาลเมืองเกาะสมุยจึงได้ดำเนินการ ในส่วนนี้กองวิชาการจึงได้ดำเนินการขออนุมัติจัดจ้างออกแบบ พร้อมบำรุงรักษาและปรับปรุงเว็บไซต์โดยวิธีการสอบราคา โดยได้ขออนุมัติเป็นระยะเวลา 9 เดือน เริ่มตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2553 ถึงเดือนกันยายน 2553 ตามบันทึกข้อความที่สด 52502.3/1038 ลงวันที่ 17 ธันวาคม 2552 ทั้งนี้เพื่อให้ได้ผู้รับจ้างที่มีประสบการณ์ด้านนี้โดยเฉพาะในการออกแบบพร้อมบำรุงรักษา และปรับปรุงเว็บไซต์ของเทศบาลเมืองเกาะสมุย โดยในการสอบราคาครั้งนี้ กองวิชาการได้กำหนดข้อกำหนดเพิ่มเติมใน ประเด็น ปรับปรุงเนื้อหาให้มีความเหมาะสมและมีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น พร้อมทั้งให้เพิ่มภาษาอังกฤษ และก็ข้อมูลในเรื่องของการท่องเที่ยว กำหนดให้งานกราฟิกบนหน้าเว็บไซต์จะต้องผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการประชาสัมพันธ์ การพิจารณาในการสอบราคานั้นประกอบด้วย2ส่วนคือ ส่วนที่1เป็นการพิจารณาคุณสมบัติ ผลงานและการออกแบบของบริษัทที่เสนอสอบราคา ด้วยการพิจารณาให้คะแนน ส่วนที่2เป็นการพิจารณาราคาโดยการเปิดซองสอบราคา สุดท้ายนี้งานประชาสัมพันธ์กองวิชาการและแผนงาน ต้องขอขอบพระคุณ นายนรบ ถวยเจริญ รองประธานสภาเทศบาลเมืองเกาะสมุยที่ได้ตั้งกระทู้ถาม เพื่อให้งานประชาสัมพันธ์ได้นำไปสู่การพัฒนาปรับปรุงเว็บไซต์เพื่อให้มีประสิทธิภาพและคุณภาพต่อไป ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณท่านรองบนทิพย์นะครับ